ก็สวัสดีครับเพื่อนๆมาอัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันต่อนะครับผม ก็สำหรับข่าวของเบนจามิน เซสโก้นะครับ เบนจามิน เซสโก้จะมีการตัดสินใจอนาคตของเขาในสัปดาห์หน้านะครับผม มีข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยได้มีการยื่นข้อเสนอ ให้กับตัวนักเตะคนนี้เข้าไปแล้ว แล้วก็มีความเป็นไปได้สูงมากๆเลยนะครับผม แล้วก็มีรายงานว่าทางฝั่งของเรอัลมาดริดเองเนี่ยก็อยากได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าตัวนักเตะเองครับไม่ต้องการที่จะย้ายมาอยู่กับเรอัลมาดริดในตอนนี้ ซึ่งเขามองว่ามันเร็วเกินไปนะครับผม และเขาบอกว่าค่อยๆเป็นทีละ step นะยังไม่รีบร้อน เพราะว่าต้องการอยากไปอยู่กับทีมอื่นนะครับ แล้วหลังจากนั้นอนาคตค่อยพิจารณาเรื่องย้ายมาอยู่กับมาดริดอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ก็เหลืออีกแค่ไม่กี่ทีมนะครับที่เป็นตัวเต็งมากที่สุด ก็จะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่แหละครับ ส่วนทางด้านเรอัลมาดริดนะครับคอนเฟิร์มปล่อยมิเกล กูเตเรสย้ายไปแคโรนาเรียบร้อยแล้ว โดยค่าตัวนะครับอยู่ที่ประมาณ ห้า ล้านยูโรนะครับสำหรับนักเตะวัย ยี่สิบเอ็ด ปีมีโอกาสลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ของมาดริดทั้งหมด เก้า ครั้ง ก็ติดตามกันต่อไปนะครับผม อย่าลืมนะครับกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม